สวัสดีครับ ลุงจงมาแล้วครับ มื้อนี้ลุงจงกะพามาส่องพระอีกองค์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งองค์นี้เลยมื้อนี้ เบิ่งเป็นองค์นี้เนาะ เป็นพระร่วงหลังรางปืนพี่น้อง พระร่วงหลังรางปืน เนื้อชิ้นเนาะ เนื้อชิน เพิ่นสิเอิ้นเป็นเนื้อชิ้นพี่น้อง คล้ายๆ ตะกั่ว คล้ายๆ ตะกั่ว คล้ายๆ เหล็ก คล้ายๆ ตะกั่วนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นเนื้อชิ้นเนาะ เนื้อชิน พระร่วงหลังรางปืน เป็นหยังจั่งว่าหลังรางปืน น่าสิเป็นเพราะว่ามันเป็นร่องเป็นรางนี่เนาะ เดี๋ยวลุงจงก็สิส่องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิส่อง พาส่องพระร่วงหลังรางปืนองค์นี้เนาะ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะพี่น้อง อันนี้เป็นแม่เหล็กครับ แม่เหล็ก เอามาดูดกับพระร่วงหลังรางปืน มาดูดบ่ ติดบ่ บ่ติดเด้อพี่น้อง บ่ติด มันเป็นเนื้อชิ้นเนาะ เนื้อชิ้น บ่แม่นตะกั่ว ตะกั่วก็สิดูดบ่ติดคือกันพี่น้อง บ่ติด ลุงจงพาส่องใกล้ๆ เลย คมชัดเด้อครับ เบิ่งนิ้วมือเด้อ เป็นนิ้วมือก็เป็นนิ้ว เป็นนิ้ว เป็นรอย เป็นนิ้วเลยเด้อพี่น้อง นิ้วมือขวาก็คือกัน มีหน้ามีตา ลุงจงพาเบิ่งเนื้อใกล้ๆ มีคราบกุคราบนั่นนะครับ คราบกุคราบดิน มันมีตาเลยเด้อพี่น้อง มีเม็ดตา มีคิ้ว จมูก ปาก เบิ่งเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนิ้วมือก็เป็นนิ้ว เป็นนิ้วเลย ลุงจงถ่ายยามมื้อคืนเนาะ ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ถ่ายทำยามมื้อคืน หม่องนี้มีฮอยเนื้อกะเทาะเด้อพี่น้อง มี บ่แม่นฮอยเนื้อกะเทาะ ฮอยคราบดิน คราบดิน คราบกุดินกะเทาะ นี่ฮอยกะเทาะ ฮอยกะเทาะ คราบเบ้า คราบดินกุเนาะ พาเบิ่งความสวยความงามเนาะครับเนาะ สวยงามอยู่ พระเครื่องนี่ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็มักเนื้อดิน บางคนก็มักเนื้อชิน บางคนก็มักเนื้อตะกั่ว บางคนก็มักเนื้อทองแดง แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ความศรัทธาเลื่อมใสเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็มีไว้แล้วก็ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขวัญกำลังใจ ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไปจั่งซี้ล่ะ บางคนมีแล้วก็รู้สึกอุ่นใจไปจั่งซี้เนาะ ในพุทธคุณของแต่ละพระ แต่ละ เพิ่นเอิ้นจั่งใด เพิ่นเอิ้นวัตถุมงคลนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าวัตถุมงคลนั่นล่ะ คำว่าวัตถุมงคลก็คือมันตรงตัวเลยครับ วัตถุมงคล มันสิเป็นมงคลแก่ผู้นับถือ ผู้ที่มีไว้ครอบครอง ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธานั่นล่ะพี่น้อง คำว่าวัตถุมงคลเนาะ การพาณิชย์ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง การพาณิชย์ก็คือการ เปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือครอบครองไปจั่งซี้ล่ะครับ เช่าหากันว่ากันไปตาม ข้อตกลงระหว่างคนขายกับคนซื้อนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ก็เอาพระร่วงมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พระร่วงหลังรางปืน สวยๆ งามๆ อีกองค์หนึ่งสำหรับบ้านลุงจงเนาะ สำหรับช่องของลุงจงส่องพระเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาส่องพระร่วง สวยๆ งามๆ อีกหนึ่งองค์ครับ ประมาณนี้ครับ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืม ถืกอกถืกใจก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ลุงจงส่องพระนำเด้อครับเด้อ ช่องลุงจงส่องพระ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันครับ เห็นสวยๆ งามๆ ชอบกะทักทายกันมาก็ได้ครับ 0968295218 ครับพี่น้อง สนใจองค์ใดเป็นพิเศษกะทักทายกันมาได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ